สวัสดีครับ ผมสุนันท์ ระฆังทองครับ วันนี้เช่นเคยยังอยู่ในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังนะ พยายามที่จะหาท่าหลาย ๆ ท่าที่มีความหลากหลาย มาให้เพื่อน ๆ และก็ท่านผู้ชมได้ฝึกกันนะครับ วันนี้ยังอยู่ในกลุ่มของกล้ามเนื้อข้อสะโพกที่ชื่อว่า hip flexor หรือว่าศัพท์กล้ามเนื้อที่ชื่อว่า iliopsoas นะ มาดูกันครับวิธีการยืดแบบง่าย ๆ นะ ถ้าเราไม่มีเก้าอี้ที่สูงลักษณะแบบนี้นะ อาจจะใช้บันไดหรือว่าโต๊ะที่บ้านก็ได้ โต๊ะทำงานก็ได้นะสำหรับคนที่อยู่ออฟฟิศนะครับ วิธีการยืดง่ายๆ ก็คือยืนเท้าชิดแบบนี้นะครับ ยืนตะแคงข้างแบบนี้ ยกเท้าข้างใดข้างหนึ่ง ผมใช้เท้าซ้ายนะ ยกขึ้น แล้วก็เท้าขวาปลายเท้าชี้ไปทางด้านหน้านะ แล้วโน้มมาทางด้านหน้าเข่าวางนะครับแบบนี้ แล้วก็ยกแขนขึ้นแบบนี้นะครับ เงยหน้าขึ้น นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ผ่อนนะครับ หายใจเข้าก่อน แล้วก็หายใจออกโน้มสะโพกมาหน้านะครับ โน้มสะโพกมาหน้า แล้วก็ยกแขนขึ้นครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็เปลี่ยนด้านนะครับ เปลี่ยนด้าน ยกอีกข้างนะครับ อีกข้างหนึ่ง หายใจเข้าก่อน แล้วก็โน้มสะโพกมาด้านหน้านะ ยกแขนขึ้น นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อนนะ หายใจเข้า หายใจออกครับ ยกแขนขึ้นเบาๆ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เพียงแค่นี้ฮะ ก็สามารถที่จะช่วยคลายกล้ามเนื้อในส่วนของหลังด้านล่างที่มีอาการตึงมานานนะ ทำให้หลังสบายขึ้นแล้วก็ดีขึ้น ท่านไหนที่ชอบอย่าลืมช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ